ของช่างมา
อาจารย์นี่ทำอะไรเหรอ
ทำกุฏิเนี่ย รอบนี่เลย จะทำสี่หลังกันลองทำสี่หลังนี่มันขอได้แค่สี่หลัง เอามาครบหรือยังไอ้ระฆังเราไปไหนเอาระฆัง
แล้ว
อาจารย์ไม่ทำยกพื้นเหรอเวลาน้ำมาเดี๋ยวท่วม
ยกสิเนี่ยระดับมันจะประมาณนี่แหละ
เพราะว่าน้ำมันท่วม เห็นตอนที่อาจารย์โพสต์ไปตอนนั้นท่วม
โอ้ที่นี่ไม่ท่วมประมาณข้างล่าง
ท่วมเอ่อมาถึงตรงนั้นหมดตรงนั้น เพราะว่าตรงนี้สูงที่มันท่วมท่วมไปถึงตรงนั้น
พี่สบายครับนั่งนี่ก็ได้หรอครับ เก็บ
หมุนรอบๆไม้หมุนรอบๆเหมือนทิเบตอ่ะทิเบต
เอาไม้ แบบนี้ จะไม่เหมือนกัน
มันจะกังวาน
มันจะกังวาน
เต็มกล้องเลยนะ
เต็มกล้องเลยนะ พี่นั่งนี่เต็มกล้องเลยนะ
กล้องเลย
พี่เต็มกล้องเลยนะนั่ง
ขึ้นอยู่ครับ
เต็มกล้องเลย
โอเคนับสิกี่คนเนี่ย
ยังไม่มายังมาไม่หมดค่ะ
หนึ่ง
2 3 4 แต่ละคนของใครใครนับ
นับ
ไม่นับไปเลย1 2 3
หนึ่ง
2
3 4
8แน่
4
5 5
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
6 7
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
นับใหม่หนึ่ง
2
3 4 5
6ครับ
โอ้ได้ดีว่ะ 7
7นู่น17อยู่นู่นครับ18ครับ
7 8
ใช่
9นี่ไง 9
นี่ขยับมาหน่อยนั่งมานั่งตรงนี้ก็ได้ นี่มีคนนั่งไหม
ไม่มีครับ
ขยับมานี่อันนั้นมันนี่
กล้อง
อันนั้นอะไรนะ
อย่ามาครับอย่ามา
อันนี้ศิษย์รุ่นพี่เขาจะแอบฟังหน่อยทำไมจะมาไปไหนแล้ว
ไม่มา
อาจารย์บอกให้มานั่ง
อาจารย์
จะทานได้ไหม อันหนึ่งมาไว้
ไม่ร้อนเหรอครับนั่งใกล้กันเนี่ย
ใครอยากออกกล้องมานี่เลย
โอ้ โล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  โอพร้อมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ อุส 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 ชวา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  โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 11มีนาคม 2568นะเราก็เรียนกันมากี่วันละ 9 10 11 3 วัน จบละถือว่าเป็นชั่วโมงสุดท้ายทำเวลาได้ดีมากนะปกติรุ่นอื่นนี่4 โมงนี่ยังไม่เสร็จนะจวนจะเสร็จ5 โมง โอเคเรามีประมาณ15 คนนะคนหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาประมาณกี่นาที น่าจะไม่เกิน1 นาทีถึง2 นาทีนะ ก็อยากจะให้เรารีวิวว่า มาคอร์สนวดถนอมสุขภาพ3 วันนี้เป็นยังไงบ้างนะแล้วได้ของแถมเดี๋ยว เมื่อวานคอยโดนลาเป้ไป2 ครั้งนะครั้งที่1ครั้งที่2ก็แบ่งปันกันสักอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครั้งที่2เมื่อวานนี้เห็นว่าโอ้ไปนอนไปนั่งอยู่ข้างใต้ต้นมะขามนะ รู้สึกได้บรรยากาศนะดูชมพระอาทิตย์อัสดงด้วยโอ้โหแบบว่าเคลิ้มน่าดูเลย ก็บอกมาด้วย
ไม่เอา
แล้วก็
พี่มาเอา
เดี๋ยวตอนเย็นนี้ใครจะ
บ้านมาได้
ตามไป หาแม่หมอสถานธรรมไปเที่ยวเจ้าแม่กวนอิมมีกี่คนแต่มาจะได้จัดรถไปมีกี่คนเนี่ย วันนี้พูดอะไรไปยัง ตอนบ่ายไม่ได้พูดไม่ได้เลย ไม่ได้โปรโมทเลย หมดเวลาแล้วสงสัยไม่มีใครไปแล้วเนี่ย เนี่ย อาตมาจะว่างหรือเปล่าเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กอยู่เลยเนี่ย หรือใครจะไปเที่ยวไปเที่ยวเดี๋ยวแม่รถแม่หมอเนี่ยกระบะมาแล้วคันหนึ่งเนี่ยมารับไป
ไปไหนครับ
ถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวเอาใส่รถปิกอัพอาตมาไอ้รถฮัมเมอร์อาตมาไปก็ได้นะ แม่หมอมาเนี่ยรับรองอะไรนะไม่เหมือนพ่อหมอนะ พ่อหมอมานี่ปุ๊บพวกเรานี่โดนสะกดจิตเรียบเลยนะแม่หมอมาเนี่ยพูดไม่เก่งนะเลยก็อาตมาบอกว่าให้บ่ายโมงถึงบ่ายสองเอากลับมารับธรรมกันเสร็จหมดยังไม่ได้รับธรรมอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลยจบเลยเอวังก็มีไปด้วยประการฉะนี้นะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จคอร์สเราเดี๋ยวก็ดูว่ามีใครจะไปเที่ยวใครอยากจะไปเที่ยวเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีรถเบนซ์มากันทั้งคนนะเบนซ์2 ล้อนะไม่รู้จะไปได้ไม่ได้ไม่รู้ถ้าบางคนก็เสร็จปั๊บก็กลับปั๊บบางทีถ้าจะ รับธรรมเนี่ยมันมีอยู่2แบบว่าใจถึงไปถึงกวนอิมนะใจไม่ถึงก็อยู่แถวนี้แหละ โอเค มา เดี๋ยวเราก็จะอันนี้กันจะเวียนซ้ายเวียนขวา ฮะ เวียนนี้เวียนขวานะมีคนบอกว่าเวียนขวาทางนี้แสดงว่าเวียนขวาทางนี้ก็รอดไปนะเอาคนอายุน้อยกว่าเพื่อนเลยนะอยู่ใกล้แล้วเนี่ยอยู่หางดงนี่เองนะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะโอเคแล้วก็ถ้าดูถ้าใครคุยยาวคุยเยอะนี่แต่มาจะเคาะระฆังนะถ้าใครติดลมก็ไม่เป็นไรให้ไหลไปเรื่อยๆนะถ้ามันนอกลู่นอกทางเราก็จะเคาะระฆังหมดเวลาแล้วนะ โอเค คิดว่าน่าจะไม่เกิน 4:30 ถึง 5 โมงเนี่ยนะน่าจะเสร็จแล้วนะ
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ แล้วก็สวัสดี
จ้ะ
พี่พี่พี่ๆแล้วก็น้องๆ <laughs> ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่น 36 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเพื่อนคู่ศึกษานะครับสำหรับการอบรม นวดถนอมสุขภาพนะครับแล้วก็วันแรกก็โบบาโบบากันไปนอนสลบสลาย เส้นตึงนะครับเส้นตึงไปจัดกระดูกป๊บเดียว อันนี้ก็ อยากขอคำแนะนำอาจารย์เหมือนกันครับว่าทำยังไงเราจะได้แบบไม่เดี้ยงมากอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วก็แต่ว่าโดยรวมนะครับเราก็ได้รับทราบนะครับได้เรียนรู้นะครับว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเรานะครับ แล้วก็โดยมี พระอาจารย์นะครับ เป็นผู้นำมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็นำมาถ่ายทอดเราเนี่ย ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาที่มีคุณค่านะครับ มันมีคุณค่า มากพอที่จะทำให้เรา สืบสานต่อไปนะครับทำให้เราได้นำมาเรียนรู้ได้มาพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ ประกอบอาชีพการงานหรือ ได้ทั้งการเลี้ยงชีพนะครับ หรือว่านำมา แก้ตัวเองนะครับนำมารักษาตัวเองนะครับ หรือว่าคนในครอบครัวเราได้ครับ ก็ เรียนรู้ไว้ผมว่าวิชาเนี้ยสามารถ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ก็แค่ต้องฝึกฝนให้มากๆ ครับ ก็ ขอขอบคุณพระอาจารย์ แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
โอเคตบมือหน่อย ลืมบอกไปนะหลังจากนวดเนี่ยไม่ว่าดึงดัดกระดูกอะไรไปเนี่ย มันอาการคนวันแรกวันที่สองตอนนวดไปเนี่ยมันเบาโล่งสบายแต่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยโอ้ไม่อยากตื่นเลยมันปวดเมื่อยปวดอะไรทั้งตัวเลย ขนาดเมื่อวานเนี่ยอาตมาโดนสองหมอลุมอาตมาเลยทั้งแขนทั้งขาโอ้ยไม่อยากจะตื่นเลย ปวดเมื่อยทั้งนั้นเลยมันจะเป็นอาการของเอฟเฟกต์นะธรรมดานะกล้ามเนื้อบางทีมันอยู่อย่างนั้นมานานแล้วเราไปเขี่ยไปดูดไปดึงไปดัดมันปุ๊บเนี่ยมันกำลังปรับสภาพมันบางทีสักต้องดื่มน้ำเยอะๆสัก 2-3 วันมันถึงจะโฟมันถึงจะสบายขึ้นนะต้องบอกให้คนไข้ด้วยนะเวลาเราเจอคนไข้ปุ๊บเราจัดไปปุ๊บเนี่ยเราต้องบอกว่าพรุ่งนี้จะขั้นเนื้อขั้นตัวนะปวดเมื่อยขั้นเนื้อขั้นตัวสัก 2-3 วันดื่มน้ำเยอะๆหรือว่าอาบน้ำอุ่นเนี่ยต้องบอกเขาด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะ ไม่เอาไปนวดอีกแล้วนวดไปโอ้โหเจ็บหนักกว่าเก่า ต้องบอกเขาด้วยโอเคต่อไป
ก็อยากจะถามอาจารย์เหมือนกันนะคะว่า มันจะต้องเว้นวันไหมคะเพราะว่ารู้สึกปวดมาก
ใช่ถูกแล้วบางคนเอ๊ะ
เราต้องเว้นวันนะคะหรือว่า
นวดเสร็จแล้วถามจะมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยจะให้มาเมื่อไหร่โอ้โหวันนี้นวดปุ๊บรู้สึกสบายอยากจะมาวันนี้เราก็บอกว่าเว้น 2-3 วันค่อยมาดูอาการก่อนหรือว่า3 วัน 5 วัน 7 วันระยะแรกนี่ใกล้ชิดหน่อย3 วันมาทีหนึ่งหรือว่า2 วันมาทีหนึ่งถ้าเขาทนได้ก็2 วันถ้าทนได้ก็สัก3 วัน หลังจากนั้นสัก7 วันแล้วอันนี้ทำไมถึงอยากกับที่ท่านรองบอกว่าเนี่ยไปนวดที่อะไรนะไคโรแพรคติกเนี่ยเขาทำ10 คอร์ส โน่น10 คอร์สไม่ใช่ว่าอะไรนะ10 วันก็ทุกวันเลยไม่ใช่โน่นบางทีเป็น3 เดือนครึ่งปีนั่นนะ
ค่ะ
มันก็คือว่า
มันต้องเว้นวัน
ต้องเว้นวันใช่อย่าเป็นนวดติดกัน
ให้กล้ามเนื้อเรารู้สึกตัว
ใช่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 ถูกแล้ว
ก็มีเพื่อนๆเขาถามกันว่าทำไมมันปวดเนื้อปวดตัวต้องเว้นวันใช่ไหมคะ
ถูกแล้วเนี่ยถูกแล้ว เพราะว่าเราไม่ไปได้ขยับมันเลยเราขยับมันตบกระดูกมันขยับที่กล้ามเนื้อมันเราปรับสภาพอยู่
ก็ได้ความรู้ ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมา จะได้ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้าง ได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะค่ะอาจารย์
โอเค
ขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุเอ๊ะเมื่อวานเป่าลาเป้ตรงไหนเราเป่ากันก่อนแล้วนะ
วันก่อนเนี่ย
อันนี้
อ๋อผม
อันนี้เมื่อวานลาเป้เป็นไงบ้าง แถมอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อน้องหลับเป้
ครับเดี๋ยวแถม
แถมลาเป้ให้หน่อยหนึ่ง
ไม่ต่อ เป่าลาเป้
ได้เปิดดังยัง
ต่อ เอาอันนี้ไหม
เอาโน่นหน่อยโน่น
อัน
ครับ
นี้ดีกว่า
ก็เมื่อวาน ก็ผมปกติเป็นคนไม่สูบไม่ดื่มนะครับ
อยากจะลอง ไม่สูบบุหรี่
แต่ก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ดีครับก็ เคยเรียนว่าโอเคเราร่างกายของเรามันจะมีโพรงไซนัสที่แบบว่าโพรงจมูกมันเข้าขึ้นไปที่ตาด้วยแล้วก็จะมีโพรงบนหัวเราด้วยอย่างเงี้ยครับเล็กๆเนาะ แล้วก็ปื๊ด สำลักยา
แล้วแต่
<laughs> ไม่เคย แต่ว่าเข้าใจอะเข้าใจว่ากลไกการเขาเรียกว่าการกลไกการนัดยาเป็นตำรับที่เก่าแก่มากเลยครับการนัดยา
ใช่
ก็ไม่เคยนะครับแต่ว่าก็สนใจว่าเออมันใช้รักษาอย่างเงี้ยครับใช้รักษามันปื๊ดแรกๆก็จะมึนๆมึนๆยาพอฤทธิ์ยามันเริ่มออกปุ๊บมันก็จะสว่างขึ้นหัว แล้วขยับตัวมากไม่ได้เมารู้สึกว่าถ้าขยับปุ๊บจะล้มลงไปละ <laughs> ต้องตั้งตัวก้มมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะล้ม
เมา
ก็แต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกแบบโล่งโล่ง
สมองโล่งขึ้นหมดเลยใช่ไหม
เบาครับ เบาโปร่งโล่งสบาย
ตาสบายสว่างไหมตาสว่างขึ้นไหม
ครับ
คนที่เล่นคอมพิวเตอร์อะไรนานๆเนี่ยพวกทำงานนะได้เลยนะโอเคอ่ะสาธุสาธุ
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้แถมเรื่องลาเป้เมื่อวาน
ขอบคุณครับ
แถมได้นะ
ครับ ผม สุนทรนะครับจากสุราษฎร์ธานีก็ขอ กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ที่ได้มานี้ก็ปกติก็ทำนวดอยู่แล้วนะครับ ได้มานี้ก็เพิ่มเติมได้เยอะเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะว่า หลังจากได้ไปแล้ว คือ ต้องมี ตั้งปณิธานตัวเองไว้ว่าที่พระอาจารย์ได้ กำหนด3ข้อมีอะไรบ้างครับข้อที่1
ไม่ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอย่าทำ ข้อที่สองครับ
ไม่มั่นใจ
ไม่รู้สาเหตุไม่ต้องทำข้อที่สามครับ
สาเหตุ เขาไม่ยินยอม
ไม่ให้ทำไม่ให้ทำ
เอาใช่ครับ ครับอันนี้สำคัญที่สุดครับ แล้วก็หลังจากรักษาแล้วนะครับก็ภายใน1ชั่วโมงก็อย่าเพิ่งดื่มน้ำเย็น อย่าเพิ่งอาบน้ำนะครับ ต้องหลังจาก1ชั่วโมงไปแล้วถึงจะไปทานน้ำเย็นได้แล้วก็ไปอาบน้ำได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งที่ หมอนวดทุกท่านก็คงต้องทราบนะครับ
เป็นกฎเหล็ก
เป็นกฎหนึ่งที่ หมอทุกท่านก็ต้องอธิบายให้ค
กฎเหล็กเลย
นถูกนวดนะฮะไปใช้นะครับเพราะว่าบางท่านนี้ ที่พระอาจารย์บอกว่า วันแรกนี่ลุกขึ้นไม่รอดเลยอันนั้นจริงครับ ผมก็เคยโดนมาแล้วแล้วก็ ลูกค้าหลายๆคนนะผู้ป่วยหลายๆคนก็ ต้องแนะนำให้เขา ครับ หลังจากที่ผมได้มาเพิ่มเติมนะครับก็ รู้สึกว่าจะคล่องขึ้นเยอะนะครับที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมาเพื่อจะไปใช้ กับตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ในครอบครัวส่วนหนึ่งแล้วก็ คนที่มีอาการหลายๆคนที่ยังรออยู่นะครับ ก็คิดว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็แถมนิดนึงครับที่ ลาเป้ที่ ผมได้เป่า ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามัน ต่อต้านกันอยู่เยอะฮะ สองส่วนนะทั้งร้อนทั้งเย็นนะ ปุ๊บวับปุ๊บวับไปหมดเลยครับ พอหลังจากนั้นแล้วก็พอ รู้สึกตัวพระอาจารย์ว่าเป็นไงเป็นไงดีขึ้นพอดีขึ้นปุ๊บมันก็หายวูบไปเลยนะแล้วก็ลงที่ขาลงที่อะไรไปหมดเลยแต่แล้วก็มีอยู่เสียงหนึ่งว่าไปช่วยคนไปช่วยคน ก็ลุกขึ้นเลยนะก็มาพร้อมกันกับ หมอรังสรรค์ก็ไปช่วย ครับแต่ว่า ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าไม่เคยลองนะครับ จะไม่รู้นะฮะอยากให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ลองต้องลองดูนะฮะเพราะว่าวิเศษมากๆครับโล่งเลยครับ สมองมันจะโล่งเลยแล้วก็อีกอย่าง เหมือนบางคนที่ไปบอกว่ามันเพลินไปเลยฮะไม่รู้ไปไหนเข้าป่าไปเลย
บางคนไปอเมซอนกลับมาแล้วมันยังเคลิ้มอยู่ในอเมซอน
ครับก็ ลองนะแล้วก็ ถ้ามีโอกาส ทำก็ไปทำได้นะก็มา ขอจากพระอาจารย์ที่จะไปทำนะแล้วก็ให้ข้อมูลได้นะครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนมัสการท่านอาจารย์ครับและก็ขอบคุณพี่เลี้ยงรวมทั้งเพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆคนครับ ผมชื่อรังสรรค์ครับผมอยู่จังหวัดชุมพร ผมเพิ่งมานวดคนสักประมาณ4 เดือน 5 เดือนเอง โดยที่ผมไม่ได้เรียนนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นเองอัตโนมัติ ทีนี้พอมาเรียนที่นี่เพราะว่าเจอคุณชัยนะที่แกอยู่ปทุมธานี ไม่รู้คุยไปคุยไหนท่าไหนที่วัดน้ำตกวัดคีรีวงศ์ที่ผมอยู่ตรงนั้น เขาก็บอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ใช้ติดต่อเลยสมัครเมื่อไหร่ผมมาทันที เนี่ยครับที่มาก็คือ จากเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับที่ช่วยให้เรารู้จักแห่งนี้และก็ตั้งใจมาเวลาจังหวะว่างพอดีเลยในวันนี้วันที่มาที่นี่ซึ่งทำให้ผมเริ่มศึกษาเรียนรู้ว่าอ๋อหลักการจริงๆมันเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็เก็บไปก็คงจะเอาวิชานี้เก็บต่อไปเพื่อเก็บไปเพื่อจะใช้ประโยชน์ในการนวดให้เขาไป แต่ผมนวดฟรีนะครับไม่ได้คิดจะตังค์นะครับดังนั้นก็ขอขอบพระคุณ พระอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงและเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนครับที่ช่วยเหลือครับเพราะผมความจำมันน้อยครับขอบคุณและอีกอย่างหนึ่ง ลาเต้
ลาเป้
ใช่ไหมฮะ
ลาเต้ค่ะพ่อ
ลาเต้
ชอบลาเต้เรื่อยเลย
ชอบลาเต้เรื่อยเลยพ่อ
ลาเป้นะครับวัน
ลาเต้
ลาเป้ลาเป้
แรกผมเป่า
เป่าลาเต้ก็นึกว่ามากินกาแฟลาเต้
ผม ไม่รู้สึกอะไรนะ มีรู้สึกว่าแค่นิดๆเองแล้วก็ไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็แปลกว่า คอจะแห้งแล้วก็มันก็ไหลลงไปหมดน้ำลายก็ไม่มีลงท้องหมดเกลี้ยงเลยครับกำไรไม่ได้เอาออกนะครับ
ลดยาน้อยไปหน่อย
ลดยาน้อยไปหน่อย
ครับแต่หลังจากนั้นมาผมก็มานั่ง เพราะว่าผมฝึกอยู่ตลอดเวลาบ่อยครั้งนะครับทีนี้ก็เลยนั่งเพลิน แล้วตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนใครบอกไม่รู้นะว่าไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เลยคุณพี่คนนี้นะครับที่เขาแต่งก็มาช่วยนวดให้นะครับ พอวันที่สองไม่ยอมเป่าอีกทีหนึ่งอาจารย์คงจะเพิ่มโดสสักนิดหนึ่ง ก็ขึ้นไปถึงสมองได้ประมาณครึ่งเดียว นะฮะแล้วหลังจากมันลงล่าง มาถึงเริ่ม กับไอ้ตามมือตามขาทุกอย่างตามมือตามท้องนะแล้วก็ลงที่ปลายตีนทั้งหมด มันรู้สึกว่ามันซ่ายังไงบอกไม่ถูก หลังจากนั้นมา ขาผมก็เริ่มไม่ใช่ชาแต่มีอาการยังไงก็บอกไม่ถูก มันยังต่อต้านไปถึงตอนเช้าผมจะเดินมาและจะลำจี้กงก็ยังดำไม่ค่อยรอด มันก็แปลกดีเหมือนกันแต่ผม
มันก็เมาเดียวอ่ะ
คุณสมลุงคุณพี่สมพรแกบอกว่าจะนวดให้ ผมว่าไม่ต้องแน่จริงให้มันรู้ไปว่ามึงจะเป็นอะไรนะครับ พอลำจี้กงแป๊บเดียวเองหายเกลี้ยงเลยครับงั้นขอขอบคุณพระอาจารย์เลยครับ
ดูดดินดูดเข้าไปในดินหมดเลย
มันชอบทำที่กง
นมัสการพระอาจารย์พวกเราอาจารย์พวกเราที่เคารพครับ ตอนนี้ ผมก็เป็นศิษย์มีครูแล้วนะครับ มีครูจริงๆ ได้ครูแล้ว ก็ คงจะขอบารมีครูครอบ แล้วก็มอบ ให้ได้ มีความชำนาญ ทำอะไรอย่าได้ผิดพลาด แล้วก็สามารถที่จะ รักษาคนได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลขอบารมีครู คงขอบารมีครูชักนำให้ นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ แล้วก็เรื่องลาเป้ ผม คิดว่า น่าจะเป็นยาที่ ช่วยระบบประสาทและระบบไหลเวียนได้ดีมาก
ลาเต้
มันเหมือนกับการทำบอลลูนโดยใช้
ลาเต้ลาเต้
เม็ดโซดา
ลาเต้กับกาแฟ
ขนาดเล็กกว่าเส้นผม ถ้าคุณมีปัญหาตรงไหนเนี่ยมันจะวิ่งลงไปแล้วมันจะดันปัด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 ไปซ่านไปหมุนไปเวียนอย่างเงี้ยพอมันหมดฤทธิ์มันก็คือโล่ง ผมก็คิดต่อวิทยานัทไทยนี่แหละครับแต่ผมว่าโอเป็น บรรเจิดครับลาเป้จากอเมซอนกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ ให้ได้ลองได้ใช้ครับ ขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
มันดังกล้อง
รู้สึกว่าฮะ
มันดังกล้อง
มันดังกล้องนะ <laughs> นึกว่าหยุดแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ทัน
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ
รู้สึกว่าท่านรองนี่ วันสุดท้ายนี่ไม่ไหวเลยนะซ่อมตลอดเลยนะ
คือจริงๆแล้วเรื่องศาสตร์พวกนี้ผมจริงๆแล้วผมศึกษามานานวัดโพผมก็ชอบดู ลูกฤาษีดัดตนอะไรต่างๆท่าไหนดัดยังไง แล้วก็มาสังเกตใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็รู้นะ นี่ลองสังเกตดู แมวหมาเวลานอนนานๆลุกขึ้นมันจะโก่งตัวมันจะหงายท้องมันจะทำโน่นทำนี่ของมันงานเดียวกันผมก็ถือว่าเป็นศาสตร์มันเดียวกันไงแต่สัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์ที่
ใช่ กระดูกสันหลัง
กระดูกสันหลังมันขนานกับพื้นไง มันเลยทำง่ายกว่าเรา
เราแนวตั้ง
เรามันเป็นสัตว์ที่ตั้งฉากกับพื้น ก็คิดว่า มาเพราะเอาความรู้บางทีผมชอบนวดไง แล้วก็บางที ผมคิดอย่างนี้นะคือพวกหมอนวดที่เขานวดอยู่ตามโรงพยาบาลโรงอะไรต่างๆนะ เขาก็ไม่ได้ออกมาเพิ่มเติมไงผมว่าผมเอาตรงนี้จะไปเติมให้พวกนั้นแต่ผมไม่ ผมไม่คิดจะทำอาชีพหรอก นะครับแต่ว่าแค่อยาก มารู้จัก หมอต่างๆที่ว่าเนี่ยแต่ลาเต้นี่ไม่เอาครับ เพราะผมกลัวติดแต่ผมต้องบินไปบราซิล เอาครับของอาจารย์หมดแล้วจะทำไงถ้าติดใจขึ้นมา
อาจารย์ทำได้
ต้องไปบราซิล นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ เห็นเจอทักกันพอตะกี้ผมให้น้อง จด ไอ้อะไรนะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับก็ไปไหนก็ไป เมืองเลยก็โทรหาผมได้ อยู่ตลอดนอกจากไม่อยู่บ้านก็ไม่เจอ ครับขอบคุณครับ
ก็ ขอขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็ครูพี่เลี้ยงแล้วก็ขอบคุณหุ่นด้วยนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับ ก็คิดว่าจะนำความรู้ทั้งหมดไปช่วยเหลือคนที่ว่า เขาเจ็บป่วยหรือว่าไปแก้อาการ ขาหรือว่า แล้ว ขอบคุณมาก สั้นๆ
กราบนมัสการ หลวงพ่อค่ะแล้วพี่ๆทุกๆคนและพี่เลี้ยง หนูก็ ตอนแรกก็ ติดต่อกับอาจารย์มาตั้งแต่2 ปีละ แล้วไม่ได้ลงสักทีอาจารย์บอกไปเมืองนอกไปเมืองนอกไปนู่นไปนี่
โทษอาจารย์ไม่ได้มา
จนได้มาครั้งนี้ค่ะ ได้มา ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มา
อาจารย์ปิดอีก
ร้อยเปล่าร้อยเปล่า ดีใจร้อยเปล่า
แล้วหลัง
เจอลาเป้สองรอบนี่
ลาเต้เคลิ้มเลย
เมื่อวานอีกรอบ
เมื่อวานเข้าป่า
อเมซอน
ไปป่า
เมื่อวานนี้รอบสองโดนลาเป้นี่หนูใส่ หูฟังแล้วก็ฟังดนตรีนี้ไปด้วย หนูนู่นไปออกในป่าป่าไหนก็ไม่รู้ มืด มีแมงเม่าตัวเล็กๆบินเข้าตา หนูกลัวขนาดเลยเมื่อคืนเนี่ย แล้วหนูไปเจอคนตกปลาเลยขอถามว่าทางกลับบ้านไปทางไหนเขาก็เลยช่วยบอกทางกลับบ้านให้หนู ไม่งั้นหนูไปจริงๆ ขอบคุณค่ะ
หาทางกลับไม่เจอไม่ใช่ดีนะเมื่อขวัญที่บ้านเขาเอาเต็นท์มารอ
เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงวันแรกแล้วก็วันสุดท้ายเนาะหลังจากได้ลาเต้ตอนแรกก็บอกว่าเครียดมากแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าเป็นอีกคนหนึ่งจากการใช้ลาเต้
เออใช่ใช่ใช่ถูกถูก
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณมากเลย วันนี้มีโอกาสที่ได้รับความรู้จากพระอาจารย์ที่แบบสอนให้เพิ่งกำลังเข้ามาใน เขาเรียกว่านวดเนี่ยเป็นครั้งแรก ได้รับการแนะนำจากคุณนัทนะคะคุณหมอนัทค่ะ จากที่ไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนเนี่ยวันนี้ได้ความรู้ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่แน่นแต่รู้ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงแล้วก็เห็นว่าถ้ากลุ่มของเราเนี่ย ตั้งใจที่จะเอาความรู้เนี่ยไปช่วยเหลือผู้คนที่เขากำลังรอเราอยู่เนี่ย คิดว่าคงไม่มากอ่ะที่จะคือคนป่วยมีเยอะแต่คนที่แบบมาช่วยให้หายจากตรงเนี้ย มีคงไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเราแบบสามารถที่จะทำให้มันคมได้เนี่ย มันคงเป็นความโชคดีของคนรอบๆตัวเราโดยเฉพาะตัวเราเองเนี่ย อันนี้ก็จะเอาไปใช้กับตัวเองเนาะแล้วก็คนรอบข้างกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์แล้วก็ความรู้ก้อนนี้ด้วยค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ สำหรับวันนี้ได้ ขอขอบคุณ พี่เลี้ยงทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆร่วมรุ่นทุกคนนะครับ ที่ได้หลักๆก็คือกำลังใจครับกำลัง ที่ ตั้งแต่ที่อาจารย์ให้ทดสอบว่าเกี่ยวกับถ้าเรามีกำลังใจนะครับขึ้นมาเราก็สามารถ มีความมั่นใจเกิดขึ้นในตัวเองครับ ตอนนี้ผมก็ได้กำลังใจนั้นเต็มๆเลยครับ เหมือนกับ ร้อนวิชา อยากจะกลับไป ช่วยเหลือคนนะครับ
นักมวยในค่ายที่โดน
ครับ
เอ๊ะ เหมือนอาจารย์ร้อนวิชาลาเป้
ใช่ครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ลาเป้นะครับ
เราต้องลอง
ตอนโดนสืดเข้าไปที่แรกนะครับเหมือนอยากจะอาเจียนออกมาหมดเลยครับของเก่าข้างในออกมาแล้วก็มันจะจี๊ดขึ้นหัวด้านซ้ายครับ ปวดตุ๊บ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 อยู่แล้วก็กำลังแขนไม่มีกำลังครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราตอนนั้นเราอาจจะวิตกกังวลด้วย
อืม
มันก็ต้านอยู่ ครับแล้วสักพักหนึ่งมันก็ กำลังก็ฟื้นกลับขึ้นมา มีพี่ๆที่มาช่วย บีบนวดนะครับก็รู้สึกดีขึ้นครับ ดีใจครับได้ ลองประสบการณ์ที่เรา ยังไม่เคย พบเจอมา ครับก็ ขอบคุณมากครับ
กราบนมัสการอาจารย์ขอบคุณพี่ พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ เรียนดิฉันชื่อ ยาย่าค่ะพอดีว่าได้มาเรียนนวดที่ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งเขาบอกให้เห็นในเฟซบุ๊ก ว่าอาจารย์เขาจะไปเปิดบ้านไปเรียนเขาเป็นศิษย์เก่า เขาแนะนำมาเรียนที่นี่ ก็เลยมาเรียนชวนลูกมาเรียนจริงลูกก็ แล้วทีนี้ก็มาเรียนกันสองคน แต่ว่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะก็ที่อาจารย์สอนเนี่ยคือทุกอย่างมันดีหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราเนาะขึ้นอยู่กับว่าเรา จะถูกไหมแค่นี้แต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็คือว่าถ้าเราได้มาแค่นี้เหมือนกับว่ามันไม่พอใช้อาจารย์ต้องขอประสบการณ์ <laughs> รบกวนอาจารย์ถ้าไปที่ไหนเรียกด้วยนะคะ
เดี๋ยว วันนี้ 16 จะไป
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอาจารย์
16 จะไปเชียงราย
<laughs> ฝากไว้วันไหนอาจารย์บอกเลยค่ะบอกล่วงหน้าเลย <laughs> จะได้เตรียมไว้
13 14นี่นะจะไปนครพนม
นครพนมไปด้วย
นครพนม
ห้อยไปด้วยได้ไหมคะอาจารย์
อาตมาติดงานที่นี่เลย มีทหาร700ประมาณ700กว่านายทหารตามชายแดน
อ่าฮะ อยากให้เดี๋ยวขอพี่เลี้ยงก็บอกได้นะคะหนูก็ช่วยได้อาจารย์ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ ทางโลกเนี่ยก็คือหมดละหน้าที่หมดละเลี้ยงลูกสามคนเนี่ยจบหมดละ แล้วที่เหลือก็คือ กำไรชีวิตละก็คือเรื่อยๆของเราไม่มีภาระอะไรค่ะ แล้วก็เมื่อวานที่หาประสบการณ์ที่ว่าลาเต้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ ไม่ใช่ลาเต้สิลาเต้นี่กาแฟอเมซอน
ลาเต้ อเมซอน
ลาเต้นี่ก็ลาเป้
ลาเป้ลาเป้เมื่อวานที่ได้ไอ้ ลาเป้ของอาจารย์ไปนะคะ ก็สูดเข้าไปเนาะแล้วมัน ข้างบน คล้ายๆเราเดินเข้าไปอีกมิติหนึ่ง ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่กับหนูเนี่ยหนูคล้ายๆแบบว่าเดินหนูเหมือนกับว่าหลับไปแล้วก็เดินเข้าไปอีกมิติหนึ่ง แล้วก็แบบ คล้ายๆแบบอเมซอนที่เราดูหนังอย่างนั้นนะประมาณนั้นอ่ะ
โอ้ไปถึงนู่นเลย
ประมาณนั้นอ่ะแล้วทีนี้เสียงดนตรีมันเข้ามาหนูก็อยากจะดิ้นขึ้นมาเลยหนูก็ดิ้นทำอย่างนี้ก่อนยังไม่กล้าบอกใครนะทำอย่างนี้ก่อนสักพักหนึ่งอาจารย์ พี่เลี้ยงขอขึ้นมาเต้นได้ไหม